กลับมาอยู่กับ Ozaki Garage กันอีกครั้งครับ วันนี้เราพามาชมเจ้า จี ยี่สิบ สามสี่ศูนย์ ไอ ที่จะทำการแปลงโฉมเป็น เอ็ม สาม จี แปดสิบ ครับ
The plan to take command of the whole family, though underhanded to be the man it was planned on my road dogs. Official mob figures love to act up. The first to bomb when we rob niggas.
หลังจากที่เราได้ทำการรังสรรค์รถออกไปหลายคัน ไม่ว่าจะเป็นรถที่ร้านหรือรถลูกค้าเองที่ทำออกไปนะครับ วันนี้ เพื่อนๆไว้วางใจเข้ามาที่ Ozaki Garage ครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน คันนี้ทำอะไรกับเราของกองยาวขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันดีกว่า เดี๋ยววันนี้เราไปกันแบบชิลๆครับ ต่อมาครับเรามาดู detail กันแบบละเอียดดีกว่าว่าเจ้าคันนี้มันมีความพิเศษยังไงกับการแปลง เอ็ม สาม จี แปดสิบ ที่ Ozaki Garage นะครับ มาดูรายการแรกครับ เราจะพูดสำหรับตัวที่เป็นไฮไลท์จริงๆนะครับเพราะว่าชุด จี แปดสิบ เนี่ยเป็นสเกลหนึ่งต่อหนึ่งอยู่แล้ว แต่ไฮไลท์ของคันนี้ครับ เลือกใช้กันชนท้ายแท้ครับ และจับคู่กับตัว side skirt ซึ่งคันนี้ครับเลือกใช้เจ้าตัว side skirt เนี่ยเป็นแบบ P P E C Dry Carbon ครับจับคู่เข้ากับตัว side skirt เดิมที่มันมาในชุดครับเราทำการแปลงเพื่อให้ใส่ชุดตัวนี้ได้ ให้เหมือนแท้มากยิ่งขึ้นครับและที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปแล้วว่าคันนี้ใช้กันชนท้ายแท้ทำไมเราถึงอยากให้ลูกค้าใช้กันชนท้ายแท้ครับเพื่อที่ว่า เราจะได้ไม่ต้องแปลงตัวกันชนครับความแข็งแรงความคงทนของชิ้นงานจะดีกว่าตัวพลาสติกที่เอาไปแปลงครับและต่อมาเป็นในส่วนของการดึงโป่งครับเวลาที่เราดึงโป่งขึ้นมาครับโป่งจะรับกับกันชนท้ายได้พอดีจะเป็นโป่งที่เป็นสเกลสวยครับมันไม่ได้เป็นสเกลที่เรามโนขึ้นมาเองว่าตรงกันชนท้ายเนี่ยจะต้องดึงแบบไหนยังไงไฮไลท์อีกตัวหนึ่งกับงานใหม่ล่าสุดของตัว จี แปดสิบ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟหน้าครับ ที่เป็นไฟหน้าแบบ แอล จี ไอ เป็นไฟหน้าแบบ Snake Eye เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งสวยมากๆครับและชิ้นส่วนต่อพ่วงในกันชนหน้า ลูกค้าใส่สุดครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า ซี เอส แอล ที่เป็น P P E C Dry Carbon ช่อง Air Duct ที่เป็น P P E C Dry Carbon หรือลิ้นหน้าที่เป็น P P E C Dry Carbon เช่นกันและที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆอาจจะมองว่าก็พลาสติกซุ้มธรรมดาทำไมจะต้องหยิบขึ้นมาพูดเป็นคอนเทนต์ สำหรับพลาสติกซุ้มตัวนี้ครับเราเลือกใช้พลาสติกซุ้มที่เป็นงานเทียบนะครับแต่เป็นทรง จี แปดสิบ เลยเวลาที่ติดตั้งเข้าไปแล้วครับ เราสามารถดันซุ้มล้อออกมาได้สุดครับเวลาที่เลี้ยวจะไม่ติดซุ้มด้านในส่วนในเรื่องของไฟหน้าปลั๊กตัวนี้ไม่ติดแน่นอนครับเพื่อนๆสามารถจัด fitment ล้อหน้าได้สวยๆเลยและเดี๋ยวเราจะทำการรังสรรค์เจ้าคันนี้ครับเดี๋ยวเพื่อนๆรอชมพร้อมกันหลังจากคันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยดึงโป่งเสร็จเรียบร้อยจะมีการแร็ปเปลี่ยนสีและก็จะมีการสั่งล้อ Custom Forge กับทาง Ozaki Garage ครับเป็นดีไซน์ พัน เอ็ม และเดี๋ยวรอดูกันครับว่าคันนี้เมื่อเสร็จออกมาเป็น Complete Car เนี่ยจะหล่อแค่ไหนตามสไตล์ Ozaki Garage เนี่ยทำถึงแค่ไหนรอชมครับ
Моя life, набегает айфон. Я afterlife, тут майка, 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 шагаю в найках, мои мысли запутаны. I am money, моя life, Набегает айфон, afterlife, тут майка, вайбе майка, шагаю в Найка. Мои мысли запутаны, I am money, моя life, набегает айфон.